ครับเพื่อนๆมีแหนแดงอยู่2ถังเล็กๆครับ เดี๋ยวเอาไปให้ปลากินกัน เขาบอกปลากินแหนแดงดีนะครับ นี่แค่2ถังนี้แหละครับ เหลือไว้เป็นพันด้วยนะ2ถังนี้นะครับ <laughs> ได้แหนแดงไปครึ่งครับมาให้ อาหารปลากันครับแหนแดงนะครับเพื่อนๆนี่ ที่เราเลี้ยงไว้นะครับ นี่นะครับ ให้ตรงนี้สัก 3-4 กรัมเนาะน้ำน้อยนะครับ ดูสิครับมีปลามาไหม แต่ปลาอยู่ในร่มฝั่งนู้นนะแต่เรามาให้ฝั่งนี้ เดี๋ยวคงวิ่งมากินนะครับ ที่สังเกตได้ก็คือหลังจากปล่อยไว้สักพักก็คือ แหนแดงหายหมดเลยแสดงว่าก็มีปลามากินอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปให้ฝั่งนู้นกันดีกว่าครับ ส่วนที่เหลือแหนแดงที่เหลือนี่นะ ปล่อย ลงสระเลย นี่ครับ มีพวก ปลาตะเพียนปลานิลอยู่นะครับถ้าเขากินไม่หมดเนาะก็คาดว่าเขาคงจะขยายพันธุ์ในนี้นะครับเพื่อเป็นอาหารปลาต่อไปแต่เรามาให้ 2-3 ครั้งแล้วนะครับเพื่อนๆปรากฏว่าก็ไม่เหลือนะ โดนกินหมดนะครับ เขาบอกว่าแหนแดงเนี่ยนะครับไม่ให้ปล่อยขยายใน พื้นที่ธรรมชาติเนาะเนื่องจากว่าด้วยการเป็นไนโตรเจนสูงของเขาก็จะทำให้น้ำมีปัญหาได้นะครับแต่เราลองมาปล่อยไว้ให้ปลากินว่าเป็นอาหารปลาอย่างนี้นะครับเราโดยการไม่ตากแห้งด้วยเนาะ ก็ไม่ปรากฏเห็นแหนแดงกระจายนะครับอยู่ในสระของเราเนาะอาจจะด้วย อากาศที่ร้อนหรืออาจจะโดนปลากินก็ได้นะครับก็มีหลายปัจจัยด้วยกันเนาะ อันนี้นะครับ พาเพื่อนๆมา ให้อาหารปลาโดยวิธีธรรมชาติคือการปล่อยแหนแดงนะครับลงในสระ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ